สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมารีวิวนะครับสำหรับหวย2ตัวบน2ตัวล่างนะครับ สำหรับ สถิติที่ผ่านๆมานะครับของ ตัวเลขที่ออกวันจันทร์นะครับ มาเริ่มกันที่หวย2ตัวล่างนะครับที่ออกวันจันทร์นะครับ เริ่มกันที่หลัก10นะครับที่ออกบ่อยที่สุดนะครับสำหรับสถิติที่ผ่านๆมานะครับ หลัก10นะครับที่ออกบ่อยนะครับ ผมนำมา7ตัวนะครับที่ออกบ่อยที่สุดนะครับก็มี6 9 7 8 1 5 2นะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็จะมี9 5 8 6 1 7 0นะครับ นี่ก็เป็น7ตัวนะครับของ หลัก10และหลักหน่วยล่างนะครับที่ออกบ่อยที่สุดนะครับ นำมาให้ชมกันนะครับนี่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับแนวทางกับสถิติเท่านั้นนะครับก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับ2ตัวล่างนะครับ ที่ออกบ่อยที่สุดนะครับสำหรับวันจันทร์นะครับ ก็ ยกนะครับ มาให้ชม12ตัวนะครับที่ออกบ่อยที่สุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ สำหรับ หวย2ตัวล่างนะครับที่เคยออกวันจันทร์นะครับ มาดู2ตัวบนนะครับ2ตัวบนที่เคยออกวันจันทร์นะครับ มาเริ่มกันที่หลัก10นะครับ หลัก10ที่เคยออกวันจันทร์นะครับสำหรับ2ตัวบนนะครับ ก็จะมี4 5 3 6 8 9 0นะครับ สำหรับหลัก10นะครับ หลักหน่วยนะฮะ ก็จะเป็น7 4 2 0 5 3 6นะครับนี่คือ7ตัวหลัก10หลักหน่วยนะครับ ที่ ออกวันจันทร์บ่อยที่สุดนะครับ ชุด2ตัวนะครับชุด2ตัวที่ออกบ่อยนะครับสลับ2ตัวบนวันจันทร์นะครับ ก็ มีตามที่ท่านเห็นนะครับ2ตัวนะครับสลับบนก็จะเยอะสักหน่อยนะครับ ก็ลองพิจารณาดูกันแล้วกันนะครับ ไปชนกับตัวเลข เด่นที่ท่านมีหรือเปล่านะครับก็ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับ สลับเลขประจำหลักก็ลองตัดตัวเลขกันดูนะครับตรงกับเลขที่ท่านมีหรือไม่นะครับ ก็จะเป็นเลขน้อยชุดนะครับถ้าตัดตัวเลขไปแล้วนะครับ สถิติที่ผ่านๆมานะครับก็เป็นเพียงสถิตินะครับ นี่ก็ได้รวบรวมข้อมูลนะครับ สถิติต่างๆมาให้ชมกันนะครับก็เป็นเพียง อีกแนวทางหนึ่งนะครับที่นำมาให้ชมนำมาแบ่งปันกันนะครับ สำหรับงวดนี้นะฮะหวย2ตัวบนล่างที่ออกวันจันทร์นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ให้ได้ติดตามกันนะครับ ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้าย สำหรับสมาชิกหลายๆท่านอาจจะยังไม่เจออาจจะยังไม่เห็นนะครับ ตัวเลขที่ผมได้ลงไว้ให้ดูนะครับ ทิ้งท้ายให้ได้ชมกันเลยนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งนะครับ ประจำตัวประจำช่องนะครับ เลขวิ่งนะฮะประจำวันที่2เดือน5ปี59นะครับนำให้ชม2สูตรด้วยกันนะครับ สำหรับสูตร A นะครับ ก็จะมี2กับ3นะครับมา1-2ตัวนะครับ สถิติยังเดินดีอยู่นะครับสูตร B นะครับสูตร B นะครับก็จะเป็น6กับ5นะครับ นี่คือ2สูตรที่ยังเดินดีนะครับสำหรับ เลขวิ่งนะครับ เลขเด่นเลขวิ่ง2ตัวจะมา1-2ตัวนะครับก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับ นำมาให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ยังไม่เจอนะครับ หรือว่าตัวเลขนะครับอาจจะเล็กไปก็อาจจะไม่เป็นที่สะดุดตานะครับ หลายๆสูตรที่ได้ลงไปนะครับ ตัวเลขอาจจะเล็กไปนะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับบางคลิปบางเสียงนั้นเสียงก็อาจจะไม่ชัดนะครับเสียงอาจจะเบาไปนะฮะก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ หลังหวยออกนะครับก็ลองกลับมา ดูผลงานกันได้นะครับสำหรับ แต่ละสูตรนะครับแต่ละตัวเลขที่ได้ลงไปนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานั้นก็ ถือว่า เข้าทุกสูตรนะครับ แต่ว่าไม่มีใครตามนะครับส่วนมาก จะเน้นไปตามสูตรที่ มียอดวิวเยอะๆกันซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างแต่ละงวดนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงของตัวเราด้วยนะครับบางคนก็มีสูตรดีๆนะครับแต่ว่า ให้คนอื่นถูกนะครับหรือว่า ซื้อเลขที่ ไม่ได้อยู่กับสูตรที่ตัวเองคำนวณได้นะครับตัดตัวเลขดีๆออกซะหมดท้ายที่สุดแล้วก็ไปซื้อตัวเลขที่มันไม่ได้ออกนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดวงประกอบด้วยนะครับ มีสูตรดีแค่ไหนตัวเลขดีแค่ไหนแต่หาก ดวงจะไม่ได้นะครับมันก็กลายเป็นว่าเราไปตัดตัวเลขที่มันออกไปซะเป็นซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับตัวเลขดีประกอบกับดวงยังไงก็มีโชคมีลาภกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ ใน งวดหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับงวดนี้ก็คงจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่นำมาให้ชมกันนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามนะครับที่ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกันก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ